สวัสดีครับ เลขเด็ดหวยดังเข้าทุกวันกลับมาพบเพื่อนๆกันแล้วนะครับ วันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบ สิงหาคมครับผม วันนี้นะครับวันหยุดสุดสัปดาห์ครับสำหรับฮานอยทั้งสามรอบวันนี้พร้อมนะครับที่จะให้เพื่อนๆได้ไปรอลุ้นกันในช่วงเย็นของวันนี้นะครับ ห้าโมงเย็นถึงหนึ่งทุ่มครึ่งครับ นอกจากนี้นะครับยังมีเลขเด็ดรัฐบาลไทยในงวดวันที่หนึ่งกันยายนมาฝากกันด้วย เตรียมตัวกันให้ดีนะครับ อีกแค่ไม่กี่วันเท่านั้นอืมอีกกี่วันนะสิบกว่าวันนะครับก็แป๊บเดียวนะเดี๋ยวก็ได้ลุ้นกันแล้วนะครับสำหรับรัฐบาลไทยในงวดหน้านี้สำหรับวันนี้ครับเลขเด็ดหวยดังเข้าทุกวันครับเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยว่าจะมีเลขเด็ดตัวไหนที่นำมาฝากกันบ้างครับเริ่มต้นกันที่เลขเด็ดเลขแรกกันก่อนเลยครับต้องรีบซื้อเลขเด็ดพี่สาวต้นไม้งวดก่อนให้แตกสามตัวงวดนี้จัดไปครับห้ามพลาดเลย แปด สี่ สอง สาม ห้า เก้า ห้า เจ็ด เก้า หก เก้า ศูนย์ครับเลขเด็ดพี่สาวต้นไม้ห้ามพลาดครับกับรัฐบาลไทยในงวดหน้านี้ ไปกันต่อที่เลขเด็ดเลขนี้ครับมาตามกันต่อหวยสุดปี๊ดแจกแนวทางเลขเด็ดงวดนี้ครับมาทั้งเลขสองตัวแล้วก็สามตัวเลย สาม เก้า หก หก สาม ศูนย์ ศูนย์ สาม แล้วก็เก้า หกนะครับเด่นหกนะครับบนหกล่างสามจัดไปครับผมห้ามพลาดกับเลขเด็ดหวยสุดปี๊ดครับ ไปกันต่อที่ฮานอยพิเศษเน้นสองรองห้า สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หก สอง แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า หก ห้า แปด ห้า ต่อกันที่ฮานอยปกติเน้นแปดรองเจ็ด แปด สอง แปด หก แปด ศูนย์ แปด เก้า สอง เจ็ด หก เจ็ด ศูนย์ เจ็ด เก้า เจ็ด ต่อกันที่ฮานอย วี ไอ พี เน้นเก้ารองสี่ เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า ห้า เก้า หก หนึ่ง สี่ สาม สี่ ห้า สี่ แล้วก็หก สี่นะครับนี่คือเลขเด็ดหวยดังเข้าทุกวันที่นำมาฝากกันในวันนี้ครับใครสนใจเลขเด็ดตัวไหนจับจองกันให้ดีนะครับสำหรับหวยฮานอยในวันนี้ครับสำหรับวันนี้เลขเด็ดหวยดังเข้าทุกวันต้องขอตัวลาไปก่อนพบเจอกันได้ใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ